ขอสวัสดีกันด้วยนะพบกับผมกับ Minecraft
เออเออ
แล้วนะ เราจะใช้ชีวิตใหม่กันเลยนะเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เป็นหาอะไรไม่รู้ครับ
อ้าว
ก็ไม่ lag เออ ก็ดีขึ้นนะ
เออมันดีมาก
อืม ใช่ครับ คุณปันเนี่ย ดีมากเลยอะหน้าตาเขาก็หล่อขึ้นนะ
เดี๋ยว
แค่เสริมดังนี่ก็ดีแล้วนะ ก็อาจจะแพงหน่อยนะ แต่ว่าน่าจะเละเละตอนแรกนะ ต้องทำใจนะสำหรับคน ทำดังนะ
วันนี้ก็ใช้ไม้
อ่าเราเจอแกะนะ
ไม้ร้องเพลงอยู่
เราเราได้สามเราได้สาม สามขนสามสามหมอนนะครับ ตอนนี้
กินดูนี่ดิ
ตอนนี้เราทำเป็นหมอนอยู่นะ
ทีวีมาดิ
เราได้หมอน
กินเถอะ ทีวีมาดิ
เฮ้ย อืม มีทรายด้วยครับ เราสามารถ เออ ที่ผมทำไปแล้วนะ มัน
กินโชว์
เออ มันสามารถ
เดี๋ยวดิ
ทำเออ
มาบ้านเราดิ
โอ้โห
คินโชว์
โอ้วัดความสูงกันเลยครับ อืม ลุ้นนะ ดูครับ โอ
รับ้ดิ
แกะ แกะไม่มีอะไรเล่นครับ เล่นของสูงของต่ำเลยครับ อืม นี่มันสไตล์แล้วอะใครว่าใครว่า
มาบ้านเราดิ
แหม
เร็ว
ไอ้ปั้น เกมเฮอร์
มาบ้านเราดิ
ทำไมเหรอ
เออกำลังวางโปรเทคอยู่มาดิ
ปั้นหนึ่งนะ เราหาของอยู่ นะ
เร็วดิ
กูหาของอยู่ไอ้สัตว์ อืม นี่ นะ เอ้ย อย่าอย่าจะตายแล้ว
เร็ว อ่ะ
กูจะได้ด่าพออย่างเงี้ยแหละครับ นะ
โอเคครับ
เออ นี่ครับ มาใหม่ครับ อ่า ของไม่ตกนะ ไม่แหลกด้วย เทปะล่ะ ใครอยากเล่นนี่ก็อย่ามาเล่นเลยดีกว่านะ รอให้เซิร์ฟมันรีใหม่ดีกว่านะ ถ้า เออ ก็ถ้าเซิร์ฟมันรีแล้วมันก็จะหายรีได้เลยนะ หายรีได้เลยนะ เออ ถ้าหายหายรีแล้วนะ ผมจะได้บอกนะ เพราะเซิร์ฟเวอร์มันกำลังขัดข้องอยู่กับการสร้างเซิร์ฟเวอร์อย่างอลังการงานสร้างนะ
มาบ้านเราดิ
ต้อง รอนิดหนึ่งนะ ทำใจนะ
มากเลยนะ
ก็ผมก็กำลังเข้มเครียดอยู่นะ กับการสร้างบ้านนะ ทุกคนผมก็เชื่อว่าทุกคนก็กำลัง เข้มเครียดเหมือนกันนะ กับการสร้างบ้านแต่ละบุคคลนะ ก็ ก็อย่าไปเสียใจไปนะ แน่นอนว่าแอดมินนี่ก็จะรีใหม่ครับความสุขของแอดมินครับ ปั้นกินอะไรอ่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ
อะ
ปั้นกินอะไรอ่ะ
ไอ้ดำ
ไม่
ดำกิน
ไข่ดำ
มดดำอ่ะ
พรุ่งนี้ให้ป้าอ้วนไปส่งเลย
ใส่มดดำเหรอ
เราชอบเกมเมอร์
ช่างแม่มเลยครับอ่ะแล้วเราก็จะมาหาของกันเลย นี่เราได้ไม้ละ ชุดหนึ่ง อ่าสิบหกสิบหกนะ เอาไปหารสองมันได้สิบหกครับ จบ
เที่ยงไปเลย
โอ้ยไม่ยุ่งตัวประกัน
เนี่ยเที่ยงไปเลย อะไร
โอ้ย
อะไรแบบด้วย ขู่ก็ไม่ให้มันไป ไม่ได้ มึงอย่ามาพูดร้อนตัว
เสียงใครแวะ
โทรศัพท์เนี่ยก็มีอ่างก็มีเอาไปสิ พรุ่งนี้ไปส่งมาเรียนที่เศษใช่ปะเที่ยงอ่ะ อาจจะเข้าไปซื้ออะไรร้านเอกมิตรด้วยก่อนเรียนนะ
โหเจอเจอแม่
อะไร
เจอแม่ก็เป็นสอนหนึ่งที่ดีนะ
เออเออเที่ยงมารับ เออ
ก็อยากจะบอกเลยว่าการที่ เล่น เล่นคอมพลังงานนะ แล้วไม่กินข้าวก่อนมันจะมีผลเสียต่อสุขภาพแบบนี้นะ
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
แต่ว่าคุณปั้นก็ทำนะ ก็ไม่รู้ของเขานะ ทำกันนะ ผมก็ยังเป็นเลยนะ เพราะว่าแม่จะห่วงการกินข้าวเป็นอย่างมากนะ
นี่มันอยู่บ้านเราเด็ก
อาจารย์เนี่ยเยอะ
เพราะว่า
เศร้าไปอ่ะ
ถ้าลูกกินข้าวหมดแล้วเนี่ย แม่จะดีใจเป็นอย่างมากนะสำหรับ เคยเลิกกับแม่ที่กินข้าวแล้วไม่หมดนะ เขากลัวลูกเป็นโรคอะไรสักอย่าง โรคหลังอะไรได้ละ
เรากระเพาะเว้ย
โรคกระเพาะนี่ แม่ผมไม่น่าเครียดนะ ไม่เครียด
กินข้าวตรงเวลา น่าเชื่อจะตาย
อ่ะผมอยากจะบอกเลยนะว่าถ้าเรา เออถ้าเราเนี่ย เล่นเซิร์ฟอื่นนะ มันจะรีให้เราก่อนหมดเลยนะ รีหมดแน่เลยนะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะว่ามีคนอื่นเดินมาแล้ว เออ ก็พูดอย่างนี้นะ มันรีไปแล้วนะ ทำให้ผม มองระยะไกลอ่ะ ได้ชัดครับ แล้วก็ไม่แหลกด้วยครับ
กินคือแชมป์ว่างเย่เย่เย่
อุ้ยได้แครอทครับ ส่วนที่ผมทำคลิปแล้วจอ ให้ไปเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ เออไม่ครับ มันมันไม่รับสเปคคอมนะ สเปคคอมไม่มีนะ ขั้นต่ำก็ว่าได้นะ เอ้ยเอ้ย นอกคุณปัน
นะ
ส่วนความสวยนี่ก็ถ้าสวยเกินไปก็อาจจะทำให้คอมคุณแหลก
คุณแหลกได้นะ
อย่างเช่นความสวยก็เจ็ดพัน เจ็ดพันอะไรวะ มิเตอร์เปล่าวะ
ร้อยยี่สิบเดียว
เจ็ดพันว่าอย่างเงี้ยโห มันแพงนะ แล้วให้คุณไปซื้อสเปคคอมด้วยนะ เพราะว่าแน่นอนนะ เพราะคุณไปซื้อเนี่ย รับรองได้เลยว่า หน้าจอคุณแหลกแน่ครับ
คุณจะโอกาสหา
หน้าจอคุณมีการปรากฏการณ์ขึ้นมาแน่
ได้เลย
ก็เลยอย่า เออ แนะนำนะ หนึ่งพันพอนะ เพราะว่าเกมทุกระดับมันคงไม่สูงกว่า หนึ่งพัน นี้แน่นอนนะ
เอาคนเอาตัวใหญ่
เกมมาริโอนี่ก็ไม่เกี่ยวนะ สเปคว่าอะไรนะ
ติด
อย่างเช่นเกมฟาคายสามนี่ก็จะรับแค่สองร้อย เอ๊ะ
ตี
เกมมาริโอไม่น่าเกี่ยว
ห้าหกร้อยวัตต์นะ ฟาคายสามเนี่ย ส่วน Hero of New World นี่ก็
บ้าน เอาแค่เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาแค่นี้ขยายอีก
แค่นี้เดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยวเสิร์ฟอีกชั้นหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
เออ พอดีว่าขออภัยนะ ผมชอบสร้างบ้านคนเดียวนะ ผมก็เลยมาสร้างบ้านคนเดียวครับ
มาขี่คออยู่ไม้ด้านล่างอย่างเงี้ย
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ ที่เขาชวนให้ผมอยู่นะ แต่ว่า ขออภัยจริงๆนะ ผมชอบอยู่คนเดียวนะ เด็กเก็บกดนะ เขาจะแบบ
อืม
อ่าก็
โหเหลือเชื่อ
เชื่อนะ เออ เดี๋ยวเราจะมาหาของกันนะ
ประตู ว่าจะประมาณตรงนี้
นี่นี่ เดี๋ยวหาไม้ขาวกัน โอ้เก็บมีการเต็นท์ด้วย เออสวัสดีเออ เอ้ยเอ้ยกูสวัสดีอะ อะไร วันนี้เมาอ่ะ
ตกลงเอาไม้ธรรมดาใช่ไหม
อืม
แหลกเลย อ่า
จริงจะเอาถ้างั้นเรา
การเต็นท์ก่อนครับ
สร้างคนละบ้านละ
การการเต็นท์เนี่ย มัน มันไม่ยากนะ เดี๋ยวก่อน แม่งหายไม่ลงตัว ช่างแม่ง
ทางก็เสร็จแล้ว
เฮ้ย หันก่อน เออ งั้นละ นี่ อ่าห้าหกนะ เฮ้ย ปั้น ซื้อโพคนไหนวะ
พิมพ์ว่าเซตแล้วก็โฮม
ซื้อ
จำไม่ได้เหรอ
ซื้อโทรอะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ต้องล็อกนะ
ซื้อโทรเด็กอะ
นี่ทำอะไรวะฟาร์มเหรอ
วับ อ๋อ มันมีด้วยมันมีด้วย
อันนี้ทางไปตรงนี้อะไรวะ
กูตึ๊บเลยครับ อ่า ช่างแม่ครับ จังแม่งนะ
แล้วคุณไม่คิดว่าจะทำเป็นกระจกบางเหรอครับ
เทคหนึ่งอะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยนี่มันบ้าคนอื่นหมดเลยนี่ว่ะ
เปลืองทรัพยากรโลก
เนี่ยบ้าคนอื่นหมดเลย เอ้า
ผมว่าไฮเปอร์ล็อกไฮเปอร์ล็อกเกอร์จะเปลี่ยน map ใหม่
ใช่แล้วครับก็ อย่าไปซื้อของดีกว่านะแนะนำเลย
ระวังมือนับลงทางเยอะ สปาร์ใหม่นี่มันลงทางง่าย
ช่างแม่งมันเถอะครับเราไม่ต้องมีโทเด็กก็ได้นะ พวกนั้นมันแค่เป็นโหมดไอเทมนะ เราเป็นโหมดแค่ซูเปอร์แม็กก็ได้แล้วนะซูเปอร์แม็ก คนไทยเกียนได้นะ
มีแค่ member ก็พอแล้วครับ
เราเป็นซูเปอร์แม็กคนไทยเกียนได้ครับ นี่แนวละชื่อแนวแล้ว เพราะการที่เรียกชื่อแนวเนี่ยมัน
เฮ้ย ทำหนึ่งสูงสูงสี่ชั้นดีไหม
แล้วจะทำเป็นบ้านไทยเกาะนะเอ้ยเขียบบินไม่
ฮะ
เอาเอาเสือเอาบ้านทรงไทย
ได้ บันไลละอ๋อเออกูปิดนี่ว่ะ
พี่บ้าน
เออไม่ปิดละอี
พี่บ้าน
อะครับ
ใครสร้างบ้านประผัดได้ไหมคะในยอดเลย
โอ้โห ทำได้เมฆมากยอมรับ
โหดอ่ะ
อืม มีสระว่ายน้ำอะไรโห เอฟจัดอะ
ใครทำได้ยกนิ้วโป้งตีนให้เลย
เฮ้ยแล้วก็ เออ พูดถึงเรื่องบ้านประพัดอะ ได้ยินตอนตอนนี้ได้ยินไหมพี่ปะ
ได้ยิน
ได้ยินครับพี่
ดังปะ
อ่าครับพี่
คุณสยองเลย
นี่ครับอืมมันบ้านเราต้องเป็นเกาะนะ
นี่ปั้นใช้ไม้ jungle มาแหละ
ใช่ ขี้เกียจหาไม้ใหม่
โอ้
เอาไม้
โอ้กูแรก
เจม
แจกนี่แหละ
เลย เมื่อกี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อ่าการที่สร้างบ้านเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนมั้งฮะ อ่าสี่สี่นะให้เราวัดด้วยนะ อย่างเช่นเราจะลง จบเลย ขอไทยละแม่งหลุดครับ
ยัง เราล่ะ
เซิร์ฟไปแล้วครับ
เกเกได้ได้พอได้อยู่พอได้อยู่
อ่า
เอ้ยทำทำประตูรั้วเปิดได้ดิ ถ้าประตูรั้วเปิดปิดได้ จำไม่ได้ทำไงวะ
มันให้เด็กกับ เงือบเลย
เอางี้แล้วกัน
คุณได้ยินกับเออ
เอาไปเป็นการประตูนี้
เนี่ยเป็นไฟอะ
เปิดเปิดข้างนอกก็เข้ามาข้างในมันปิดเองอะ
เนี่ย
เอ้ยทำทำรั้วไงทำทำรั้วเปิดปิดได้ทำไงวะ
วิววิววิว
หืม
อืม
ทำอะไร
รั้วเปิดปิดได้อะ
อ่ะนะ ก่อนเดี๋ยวก่อนอืมอืม
หรือว่า
ฮะ
จะทำอะไรอ่ะหรือว่าเปิดปิดได้
อืม จำไม่ได้ละไม่เล่นนาน
เอากี่อัน
เนี่ยไม่ได้เล่นนานด้วยครับ
เอาสองพอ
นี่ผมดูคลิป YouTube ใครอยู่บางคนนะ
อาจจะมี สิ่งปฏิกูลคือขี้ก็เป็นได้ เอาแปะไว้ตรงไหน
<coughs> เนี่ยเออเอ้ยตรงนี้สิ
เฮ้ยทุบทำไม
โทษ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  อืมสวย
แรมเตอะ
ดีกว่าฮูเบิร์ตดิ ว่าไหมว่าไง ว่าเก่าว่าฮูเบิร์ต
ผมบทมันก็บ้าเกินไป
<laughs> ให้มีแอร์อะไรคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ
เดิมงห้าร้อยถูบ้าเกิน
บ้านบ้านมันไฮเทคอะ คือไข่แม่เขาสอน
เทจัด
ว่าถ้าไม่มีแอร์ก็ห้ามติด
แอบมาแอบแม่เติมด้วยนั่นน่ะ
อืมแล้วแม่เติม
เหรอ
เออ
โอ้ปะ
ไอ้พวก
จริงอ่ะบอก
เด็กเรียนก็มีหน้าที่
แป๊บนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
เก้าอย่างด้วยกันนะ หนึ่งก็นับถือศาสนา
เออ
ฟังจะโดนก็ลงเสร็จแล้วนะ
เออ
เอาชิบหายละ
เออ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 
ทำไม
ลิปปิ้งด็อกก็ลงเรียบร้อย
ถ้าเป็นตอนมืดจังเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะ
เลือด infinity โดยการกินแอปเปิลทอง
นะ
แสดงว่าบ้านเราที่บ้านที่สร้างมาคือ เอียง
ทำไมผู้เบิด เด็กเลวขนาดนั้น
แอบแม่เติมขี้
ไอ้ก็ชิบหาย
เฮ้ยชินบอกให้เออ
เอ้ย
พวกมึงผู้สาวคนหรือไงฮะ
ผมว่าผมผม
ตอนนี้จะแพ็คแพ็คอะไรไม่รู้ว่าสวยๆอ่ะ
ไป อ้าว
เออคือแพ็กนี่ก็คือ
มันยังเป็น เราใช้แม็กแพ็คอยู่
เหมือนเป็นภาพนะเป็นภาพที่แบบ ใส่
จุดของเราเล่นอยู่ตอนเนี้ยจะเล่นจุดห้ามันก็ว่า
เหมือนเหมือนเกียนนะเหมือนเกียนอะไรประมาณ บางอย่างนะ
โอ้พี่ปั้นเอาแบบ เอาแบบคนรวยเลย มันต้องทำอย่างนี้แบบคนรวย
ฮะ
แบบคนรวย
ยังไงอะ เนี้ย
เออรวยเลย
อ้าวมาไม่งั้นพี่จะคราฟไม้ธรรมดามาทำไมวะเนี่ย โอ้
เสร็จ มันจะสวยกว่านะทำอย่างเงี้ยว่าป่ะ
ใช่แล้ว
อะไรอะเห็นเหรอ
เห็นด้วยงาเปล่างานเนี้ยมองไม่เห็นวะ
ตาบอด
กินจุง อืมมันเรื่องความ
ฮอนยังไม่ได้โหลดเลย
เฮ้ยมาเล่นฮอนกัน
จ้าผู้บดมา มันเสกอะไรได้ฮะ
ต้องเดินผ่านจังเลย
พูดหน่อยพูดหน่อย
ปัน
นี่นะ
ปัน
เอาพี่ปั้นเอาจอบเอาจอบไปป่ะ
เอ้ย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 
ปัน
พี่ปั้นเอาจอบไปเอาไปใช้
อันไหน
ปัน
เอามา
ปัน ปัน ปัน
ไป เฮ้ยงานงานงาน
เมื่อวานชีแรกมา
งาน
คุณเสร็จแล้วบอกกันด้วย
ทำอะไร
จะไปสำรวจแมป
ปัน แม็กอะไรเหรอ
แบบทำเซิร์ฟเล่นเหรอ
ที่จริงคิดว่าจะสร้างเซิร์ฟอีกไหมเนี่ย
กูว่ากูเบื่อละ การสร้างเซิร์ฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่นะข้อหนึ่งนี่จะเบื่อกับสำหรับคนที่ขอ อย่าเป็นแอดมินมากนะผมจะเบื่อมากเลยนะ ข้อสองนี่ก็ ผมจะไม่ชอบคนที่พูดว่าแหลกแหลกโอ้ยเอ้ยแหลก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 ครับแหลกแหลกอะไรประมาณเนี้ย
ชอบคนที่พูดชอบคนที่พูดเฮ้ยแหลกจะสร้างทำไมเซิร์ฟเนี้ย ประมาณเนี้ย
ข้อที่สามเนี่ย
ดูสิ
อย่างเช่นคนสร้างบ้านอยู่ดีผมบอกว่าอย่าเกลียนอย่าเกลียนนะ
มาสิ
แอดมินจะสร้างแล้วค่อยวางโรเทควางบ้าน
แล้ว แล้ว
ตอนนี้คุณอัดอยู่ใช่ไหม
อื่นกัน
ตาม
เนี่ยนะมันคือข้อเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตาม เดี๋ยวเนี่ย
การที่ขอเป็นแอดมินมันเหมือนแรดนะเหมือนตอแหลครับเอ่อ
แล้ว
เดี๋ยวจะทำมันนี่กันนะฟาร์ม
เสร็จแล้วเว้ย
พี่ปั้นเอาเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวจะทำฟาร์ม
พอแหละ
กระบองเพชร
เนี่ยเขาจะทำไฟกระบองเพชร
มาสิก่อน
ใช่หรือเปล่า
ตรงไหนครับ
เดี๋ยวหยุดทางสร้างมาข้างนอกดีกว่ามันจะได้ไม่รกพื้นที่บ้าน
แต่ผู้เปิดสร้างฟาร์มใต้ดินใช่ไหมหรือว่าไง
เนี่ยผู้บดอีกแล้ว
มาสร้างฟาร์มมันฟาร์มไม่ work
ผู้เปิดอะ
เนี่ย
อ่ะ
เราจะมาข้าม่ฟาร์มด้วยครับ
ที
พี่พูดตรงเนี้ย
ก่อน เราจะข้ามฟาร์มตามเขานะ แต่เราจะไม่ลอกเลียนแบบครับ
พันเยี่ยมให้ เก็บด้วยเก็บด้วย
เราจะทำฟาร์มอ้อยนะเราซื้ออ้อยมาเฮ้ยเราเจออ้อยมา
เฮ้ยปวดขี้ว่ะ
เก็บด้วยเอาเฮ้ยเก็บดิ
ผมจะ
เฮ้ยเก็บดิ
จะไม่เอาของฟรีมานะครับเนี่ย
เฮ้ยทำหลุดเหรอ
อืมผมหลุดเป็นอย่าอาบน้ำก่อน
อาบน้ำให้แม่ ดูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไปขี้เหรอ
ใครอาบน้ำวะ
ปั่น
เอง
ตอนแรกนึกว่าไปขี้
โอ้
ไอ้ป้านแอบฟังอยู่อ่ะ มันอาจจะมีพลังงานก็เป็นได้
เป็นไม้ไร้สายเว้ย ล้างได้ยี่สิบเมตร
เนี่ยไม้ไร้สาย
กันน้ำได้
กันน้ำได้
ฮะผมเอาไม้เข้าไปอาบน้ำด้วย
เอาไปเผย คิดเหมือนเราเลยครับ เนี่ยอันอันไปเสิร์ฟ
ก็บอกไม้ไร้สาย
เอาเอาไม้ไปแฟบเป็นเพื่อนด้วยครับ ใครที่มี
โตโลเตโลดีแฟบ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 
ไม้ไร้สายแล้วกันน้ำได้นะ เอาไม้เนี่ยไปแฟบห้องน้ำด้วยนะ จะเกิดอาการแบบ พูดพูดเก่งมากนะ
มันจะมีระบบดีระบบแฟบอัตโนมัติ
ใช่แล้วมันจะแฟบแล้วก็พูดได้เร็วเหลือเกินอะ
แม่ไม่ได้ไปไร้สายหรอกยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
รัวๆแล้วครับแฟบรัวๆครับ
ใครมา
ใครเข้าใครใครออกไปวะแล้วใครเข้ามา
เติ้ลนะคะ
ไตโอ้โห
ขายนะ
ไตเติ้ล
เติ้ลนะครับ
ทำไมเหรอ
ฉันไม่รู้จักนะสิ
แบน แบน แบนไอพีเลย โอ้โห
เอิญทำไมวะ
อ่า ก็เป็นก็เป็นรุ่น อยู่ปห้า
คือว่ามันจะเข้าอนิเมะนี้ไม่ได้เลยเนี่ยที่แบนไอพีแล้ว
เติ้ล แอนิเมชันตูดหมึก
ไปแล้วกลับมาแล้ว
อ๋อ อยากจะมา ให้พี่วาดรูปเหรอ ฝันไม่เด้อ สามปี
เอ้ยวาดรูป
ฝากวาดรูปด้วย
วาดรูปให้หน่อยดิได้ปะ
เอาไวเลยเหี้ย
เกณฑ์
วันอาทิตย์แบบ
บอก อ่าได้ได้
ไอ้ปั้นก็ด้วยอ่ะวันอาทิตย์อ่ะ
สั่งปันสั่งให้วัดเนี่ย
อ่า มันจ้างกูห้าร้อย
ห้าร้อยสตางค์ ห้าบาท
มีคนงามอยู่เว้ย
อุ้ยเอาไม้เข้าไปในห้องน้ำแล้วสิ
แอบเป็น
มันจ้างผมห้าร้อยอ่ะมันคุ้มแบบผมว่าไม่คุ้มนะ
เปล่า
เฮ้ย
อืม
อะไรวะ
สงสัยเป็นเกพา
ปั้นเขารวยนะ ผมผมอยากจะบอกนะนาฬิกานี่เขาผมบอกได้เลยนะใช้นาฬิกาห้าหมื่นนะ รุ่นแฮปโฟนนะ แล้วก็เป็น
นาฬิกาห้าหมื่นติดกำแพง
ไอ้กำแพงนะโห
เกลียดจัดเลย เอ้าจะทำ
สมุดนี่หรูมากนะ
เอ้าจะทำ
ไม่แปลกคุณคุณไม่แปลกใจเลย
หมดเป็นกระจกเหรอ
อ่าจะทำชั้นสองติดกระจกเบิร์บนกระจก
นะว่าทำไม ทำไมผมว่าว่ามันรวยนะ เย็น กูเป็นซอมบี้
ฮะขี้ซอมบี้
เมื่อกี้ จริงๆนะ กูเป็นซอมบี้
แป๊บหาเกลียดว่ะ
อาบี
จริงๆนะ
เป๊ะ
เมื่อกี้ผมไฟไหม้ได้ไงโดนแสงแล้วไฟไหม้เลยครับ
เขตละ
อ่าแสงสุดท้ายฟังเพ่ลงมากไป
ใช
ซอมบี้
<laughs>
เกลียดละ
ซอมบี้ฟังเพลงเกิน
เอาเพลงเวลาล็อกล็อก
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สุดท้ายดิ
ไปเปิดไปเปิดไม่มันไม่มัน พี่มีเพลงอะไรแนะนำ
ไม่เอาล็อกเกินไปนะจ๊ะ
มาล็อกกันไป
หยุดน้อยเออ
การที่จะเป็น
เอา
โอ้อะไรวะ
YouTube Partner นะนะ ก็ห้ามเอาเพลง
นี่เปิดให้ฉลอง
เอ๊ะ
อ้าว
กูจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ย
เอาล็อกล็อกก็ได้
เออว่าตอนนี้พี่เปิดเพลงไม่ได้เพราะ
ลองปีโบ
สามละ
ว่าเออ
เกิดปัญหาทางคีปิด
หนึ่ง
ไปไปห้องคินโชว์ดิ
หนึ่ง
ได้ปะ
สองสาม
เปิดปัญหาทางคีปิดเหรอ
ไปห้องคินโชว์ได้ปะล่ะแค่นั้นแค่นั้นแหละ
ถ้าเราตั้งเดี๋ยวเราตั้งเลย เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไป บอ
ดวงชะตาของฉันไม่ค่อยดี
โคตรมันเลยเจ้าฟอร์อาคอบีอย
ให้เขาด ออก
มัน
ไปห้องคินโชกแหละ
สีชมพู ไปทำไมอ่ะ
ไปเปิดเพลง
ชวนชวน
ไม่ไม่ได้ห้องฉันนะ ไม่ห้องเราอ่ะ
ไปเถอะ
ห้องนี้ก็ไม่ได้ห้องเราเหมือนกันแล้วห้องเราคืออะไร
อยู่ห้องนี้พอแล้วให้ป้านคนเดียว
บักใครเนี่ย
ไม่ต้องรับ
บักใคร
อยู่ห้องนี้พอคิน
เดี๋ยวไอ้ปันได้มา ปันตามตื้อเลยครับเอ้ยทิ้งกูเลยว้าวแฟนโอ้ปันไปก่อนเลย อืมนั่งสั่นคุณปั้นนะ น่าเอาเพลง
น่าสงสาร คุณปั้นจันหลอง
โคตรเกรียนเลยไม่มาวะ
<laughs> เป็นไงครับเจอเกียนครับ
เปล่าไม่มีอะไร
เจอเกียนไล่ออง
เฮ้ยเข้าดิ เข้าดิ
ผมมีเรื่องเล่านะ
แล้วเรื่องแล้วห้องนี้พอ
กับวันนี้นะ
เก็บไปห้องอื่นแล้ว ใครเขาใส่มาอีกวะ
โอ้ยช็อต อ้า
สำหรับคน ที่อยู่ห้องผมเนี่ยเขาจะรู้ว่า มันเป็นเรื่องเล่ากับการแว้นนะ
ฮะ
เอาไม่เคยฟังไอ้ปั้นฟังแล้ว
นี่มันใครมา ที พี เอ มาจังเลย
คินเปล่า
ไม่ใช่กู
เนี่ยไอชื่อล็อกเก็ตเนี่ย
เอ้ยมาเปิดเพลงฟังกัน
อุ้ย
อย่า
ไปห้องคินโชว์ดิ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ได้ ปะ อาเบะน้อย
อ่ะไปก็ได้ อยู่คนเดียวดีกว่ามั้ง
อย่าสะบัดสะบัด
Yeah.
โห
โอ้ย
เสียงเอเลี่ยนเอเลี่ยน
ไปห้องเราดีแล้ว
เอ้ยขอพี่ขอเปิดเพลงเพลงเพลงรอแล้วกัน
ขออภัยนะอภัยนะตอนนี้ก็เกิดอาการเกิดอาการมีเสียงเพลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจังหวะ
เพลง
กำลังพันอยู่
อยู่เพลงเพลงสุดพิสุด
ไปห้องน้ำดีกว่า
ของ
ผมขอไปก่อนนะครับ อ่าไปละ
ฮะ
อ่าไปละ สวัสดีครับ
เออไปห้องเราเถอะ
บายบายนะ จุกกู้เลย